สำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ CME gap สักนิดหนึ่งนะครับก็เรามี gap อยู่ที่ 59,000นะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าราคา มันจะกลับขึ้นไปอยู่ 59,000 แล้วจะลงหรือจะกลับขึ้นไป 59,000 แล้วไปต่อนะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับในขณะที่ผม record อยู่ มันยังไม่ถึง 59,000 นะเพื่อนๆนะยังไงก็ลุ้นกันให้ดีนะครับก็ถือว่าเราเพิ่งผ่านพ้น สิงหากันไปนะครับสิงหาลดไป 8.6% นะครับก็ September ต้องรอลุ้นนะว่าจะเป็นเดือนที่เขียวด้วยหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่จะแดงๆกันนั่นแหละนะครับแต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆเดือน นี้นะครับนะหรือว่า September เนี่ย ปีที่มีการ halving ก็มีโอกาสจะเขียวได้เช่นเดียวกันถ้าเราดูตอนปี 2020 September แดงตอนปี 2016 September เขียวซึ่งไม่แน่ September รอบนี้อาจจะเขียวก็ได้เพื่อนๆไม่มีใครรู้นะครับหรืออาจจะเป็นเหมือนเพลง Green Day หรือเปล่านะครับ Wake Me Up When September End นะครับนะหรือว่า จบเดือนนี้เราค่อยว่ากันเพื่อนสุดท้ายแล้วแต่กันเลยนะครับซึ่งถ้าเราดูนะครับเดือนที่แล้วเนี่ย Bitcoin ลงมา 8 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าเราดู altcoin ค่อนข้างเละมากๆนะครับนะ Ethereum แข็งๆนะใหญ่ๆลงไป 22% นะ Solana ลงไป 20% นะโอ้โหยิ่งถ้าเป็นมีมตัวเล็กตัวน้อยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะเละกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับนะรวมถึงถ้าเราดู sentiment ตลาด ใน Twitter แล้วกันผมว่าใน Facebook ในไทยก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับนะเรียกได้ว่า ตอนนี้นะครับนะคือไม่มีอะไรดีแล้วนะครับนะหรือว่าคนไม่เชื่อว่ามันจะขึ้นแล้วในตอนนี้นะครับคนมองว่า Ethereum ก็เละเหมือนกันนะครับนะไม่ต่างจากBlackBerry นะครับนะหรือว่า MySpace หรือว่า Litecoin นะครับหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆที่มันพังหรือว่าไม่ได้รับความนิยมในช่วงก่อนหน้านี้นั่นแหละรวมถึง Solana นะครับนะก็ถูกใช้โดย มีมอะไรแบบนี้นะครับนะหรือว่าใช้เป็นแบบ เอาไว้ปั่นตลาดประมาณนั้นนะครับรวมถึงในเรื่องของ volume ในการเทรดเนี่ยก็ hit all time low นะเพื่อนๆหรือว่าพูดง่ายเลยว่าตอนนี้คนไม่เทรดกันแล้วฮะคนปล่อยเกียร์ว่างคนหนีออกจากตลาด volume ต่ำที่สุด เลยในตอนนี้นะครับนะรวมถึงวาฬต่างๆก็ไม่ซื้อนะครับนะอินฟลูเอนเซอร์ก็หายเงียบไปแล้วนะครับนะmarket maker ก็ไม่ซื้อไม่ทำกราฟนะครับนะ ETF ก็เป็น scam นะครับอันนี้เขาว่ามานะผมว่ามันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกนะฮะแต่อันนี้ให้เห็นในเรื่องของสภาวะอารมณ์แล้วกันในตอนนี้นะครับรวมถึง BlackRock ก็ wash trade นะครับซื้อกันไปซื้อกันมาแล้วก็เทขาย retail อ่ะก็ว่ากันไปซึ่งทีนี้จากนั้นเรามาดูว่าจริงมากน้อยแค่ไหนแต่ให้เห็นถึงสภาวะตลาดแล้วกันในตอนนี้นะครับสุดท้ายแล้ว มีมก็ไม่ได้น่ารักอย่างนั้นนะครับมีมก็ไม่ funny สักเท่าไหร่หรือว่าไม่สนุกสักเท่าไหร่เลยหรือว่าเละนั่นแหละในตอนนี้นะฮะ pack it up นะครับนะจบแล้วเพื่อนนะครับนะเก็บของกลับบ้านมันจบแล้วเด็กๆนะครับนะมันจบแล้วเพื่อนนะฮะ เจอกันในที 2028 นะฮะโอ้โหก็เลยว่าตอนนี้ตลาดดูเหมือนว่ากำลังจะยอมแพ้กันแล้วในตอนนี้นะครับซึ่งผมก็เข้าใจได้นะไม่แปลกใจอะไรนะครับนะเพราะว่าราคามันออกข้างมา 180 190 วันก็ make sense ที่จะยอมนะครับรวมถึงราคาก็ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน ทั้ง SMA ทั้ง EMA กันแล้วด้วยในตอนนี้นะครับซึ่งถ้าใครต้องทำตามระเบียบวินัยหรือว่า หลุดเส้น 200 จะออก ผมว่าก็ควรจะตามระเบียบควรจะตามวินัยนะครับ จะออกก็ออกนะครับในตอนนี้นะก็เข้าใจได้แหละเพราะมันไม่มีอะไรดีเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูอันนี้ตลกมากเลยนะครับนะในเรื่องของ ETF นะครับ Ethereum ETF นะเปิดตัวออกมานะครับวันเนี้ยขออภัยวันที่ 30 หรือว่าสิ้นเดือนที่แล้วเนี่ย ไม่มี info อะไรเลยนะครับ นิ่งกิ๊กนะฮะ29 ก็นิ่งกิ๊ก คือแทบไม่มีการเคลื่อนไหวหรือว่าคนไม่แคร์ ETF Ethereum กันแล้วในตอนนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นตลาดที่น่าเบื่อสุดๆนะครับนะขนาด ETF รายใหญ่เอง ไม่สนใจนะครับนะ ไม่แน่นะครับนะเราอาจจะเจอขาลงแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะครับนะก็น่าคิดนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดู เรื่องดีกันบ้างแล้วกัน ความหวังที่ได้พูดไปในไลฟ์เมื่อคืนนี้นะครับเปิดถ้าใครยังไม่ได้ดูนะก็เลยดูว่าเป็นในเรื่องของตัว M2 Money Supply นะครับนะหรือว่าปริมาณเงิน หรือว่าสภาพคล่องต่างๆ หรือว่า flow ต่างๆ ในโลกในเรื่องของเงินนะในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ M2 break ไปแล้วนะครับนะหรือว่าสภาพคล่องต่างๆ ตอนนี้ชักเริ่มเยอะขึ้นมาจน break all time high ได้แล้วนะ อย่าลืมนะครับในตอนนี้เรามีปัจจัยสำคัญก็คือปริมาณเงินที่ดูเหมือนว่ากำลังจะทะลักหรือว่าเริ่มทะลักเข้ามาแล้วในตอนนี้นะครับ แต่ก็โอเค มันอาจจะยังไม่ได้มาถึง Bitcoin นะครับ ซึ่งรอบก่อนๆก็คล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน คือหุ้นต่างๆ ขึ้นไปกระจุกกระจาย เหลือแค่ Bitcoin อะที่ยังไม่ขึ้น แล้วหลังจากนั้นมันค่อยขึ้น หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่า Bitcoin อาจจะเป็นตัวท้ายๆแล้วกัน ที่จะถูกหยิบยกมาเล่นนะครับ ซึ่งตัวนี้โอเค หุ้นสหรัฐพัม อะไรก็พัมกันหมดนะครับ แต่ Bitcoin ไม่พัม แต่กำลังจะพัมหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ M2 break all time high ตอนปี 2016 นะ ต้องใช้ระยะเวลา ปีหนึ่งนะกว่า Bitcoin จะ all time high แล้วก็ parabolic move ขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็ตอนปี 2016 นะ รอบนี้เอาขอไปรอบที่แล้ว 2019 M2 break all time high ครับ ใช้ระยะเวลา 366 วัน กว่า Bitcoin จะ parabolic move อีกทีหนึ่ง รอบนี้ Bitcoin all time high ขอไปตัว M2 all time high ไปแล้ว ตอนวันที่1 November ฮะ ถ้าบวกไปอีก 365 วัน ก็คือตอนไหนฮะ ผมขอบวกไปนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ผมขอวัดไปนิดนึงนะฮะ สักครู่หนึ่งนะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ราวๆสัก 365 วันนะ ประมาณสัก6 November นะครับนะ ก็คือจะ moon นะครับนะ ก็ต้องรอดูนะครับ หรือ6 โน ซึ่งมันก็ตรงกับช่วง November พอดีพอดีนะครับนะ ก็หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นหลังจากนี้แล้วไป break all time high ได้ตอนวันที่6 November นะครับนะนี้ก็ต้องรอลุ้นรอดูกันให้ดีเพื่อนๆมองกันยังไง คิดเห็นกันยังไง make sense หรือเปล่าก็ลองพิมพ์บอกกันมาหน่อยนะครับ ซึ่งถ้ามันขึ้นจริงๆ หรือว่า break all time high ในเดือน November ได้จริงๆเนี่ยแสดงว่ามันจะเกิด bear trap แบบนี้จริงๆนะครับนะก็ถือว่าตอนนี้ถ้ามันจะขึ้นเนี่ยแสดงว่าเราอยู่ในจุดที่เป็น bear trap ซึ่งเวลาที่เราอยู่ในขณะเนี้ยเราไม่รู้หรอกนะว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับนะแต่ถ้ามันขึ้นแล้วโอเคแหละเรามองย้อนหลังมาเราก็เห็นเฮ้ยมันเป็น bear trap แต่คือพอที่เราอยู่ในสถานการณ์นั้นนะบางทีเราไม่รู้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะรอให้มันเฉลยออกมาเลยบางทีมันก็อาจจะสายเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็ สุดท้ายแล้วแต่มุมมองเราเลยนะว่าเรามองว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงนะครับแต่สำหรับผมก็ยังไงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอยู่แล้วเพราะว่าผมคิดว่าการออกข้างมา100กว่าวันเนี่ยแล้วก็ทรงโดยรวมแล้วถ้าเราดูชาร์ต week เนี่ย ก็ยังหล่ออยู่เลยนะครับหมายถึงว่าถ้าเราดูเทรนด์มันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะยังยก high ยก low อยู่เลยยังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับนะก็ทีนี้ฉะนั้นมันออกข้างอาจจะออกข้างไปอีกสักเดือนหนึ่งเราค่อยขึ้นมาแบบนี้ผมว่ามันก็ยังดูไม่ได้แย่อะไรแล้วก็ดูหล่ออยู่ด้วยซ้ำนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูเนาะก็ยังไง เดี๋ยวถ้ากราฟมันจะเบรกหรือว่ามันจะไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันก็บอกเราเองนะครับยังไงช่วงนี้ผมว่าโอเคแหละจะพักเทรดก็พักกันได้นะฮะ หรือว่าถ้าใคร จะ เป็นสาย DCA เก็บออมในช่วงนี้ผมว่าก็เป็นช่วงที่อาจจะได้ราคาต่ำเพราะว่าตอนนี้ Fear and Greed Index คนก็กลัวมากๆแล้วนะครับยังไงจ้องๆให้ดีนะครับในช่วงนี้ ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับหากใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม Discord เพื่อที่จะดูข้อมูลพิเศษต่างๆสามารถกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอใน YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็คลิกไปที่เนื้อหาพิเศษกราฟพิเศษตรงนี้กันได้นะครับตกเฉลี่ยวันละ15 บาทเท่านั้นเองนะครับหลังจากที่สมัครตรงนี้ไปปุ๊บอย่าลืมนะครับเข้าไปที่แถบ Community ตรงนี้เพื่อที่จะดูเนื้อหาต่างๆดูกราฟต่างๆจะได้ไม่พลาดเนื้อหาหรือว่ากราฟต่างๆที่สำคัญเพราะว่าบางทีเราอาจจะลืมดูกันไปก็ได้นะครับรวมถึงอย่าลืมเข้ามาในกลุ่ม Discord นะครับ Discord ในห้องแบ่งปันกราฟก็จะมีกราฟต่างๆใส่เอาไว้ให้นะครับซึ่งชื่อของเราเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปในกลุ่ม Discord จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงทันทีนะครับหากยังไม่เปลี่ยนให้กดคลิกไปที่ติดปัญหาตรงนี้นะครับแล้วก็กดดูวิธีขั้นตอนการเชื่อมต่อ Discord กับ YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็คนที่สมัครมาเกิน2ปีแล้วนะครับอย่าลืมทักเข้ามาที่ Line @CryptoDog เดี๋ยวผมจะส่งของรางวัลส่งแก้วที่ระลึกไปให้นะครับ หากใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง ให้กันหน่อยนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์ก่อนในนี้ สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับผมว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์ข้อมูลค่อนข้างเยอะเหมือนกันในไลฟ์เมื่อคืนนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ